สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นค่ะ ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ EP นี้เปิดแบ่งโชค9ชั้นด่างสีสวยนะคะ สีรุ้งสีม่วงนะคะได้หมดเลยนะคะ ยิ่งถ้า ได้ความเย็นนะคะ ช่วงหน้าหนาวนะคะ ยิ่งสวยขึ้นมากๆค่ะ รับรองดูโชคเพลินแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้ก็จะมาแบ่งเชื้อของ เจ้าต้นนี้นะคะ ก็มีแบ่งอยู่ที่3กระถางนะคะ3กระถาง เริ่มที่กระถางแรกนะคะ เอาน้องเล็กไปก่อน ตัวนี้มี2หน่อนะคะ1หน่อนะคะ2หน่อนะคะ สีก้านสวย ลายใบ สีใบ สวยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบเดิมนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นไม้หน่อติดตอ ตอนนี้มีอยู่ที่2หน่อนะคะ1หน่อและ2หน่อนะคะ อันนี้ให้ราคาพิเศษนะคะ ให้ราคาพิเศษ590บาทนะคะ590บาท ค่าจะส่ง75บาทนะคะ ค่าจะส่ง75บาท อันนี้ข้อดีของไม้หน่อติดตอนะคะ ก็คือ เราสามารถไปเปิดตาหน่อให้เขาได้นะคะ ก็คือเอารากออกนะคะ เอารากออก แต่อย่าเอาออกหมดนะคะ ให้เหลือไว้ด้วยนะคะ ให้รากเหลือไว้ด้วย หลังจากที่เราตัดแยกหน่อไปแล้วนะคะ ให้มาเปิดตาหน่อทีหลังนะคะ แต่ตอนนี้ก็คืออย่าเพิ่งเปิดนะคะ เดี๋ยวรอให้รากตัวนี้เข้ามาก่อนนะคะ แล้วก็ ค่อยทำการแยกหน่อนะคะ แล้วค่อยไปเปิดตาหน่อให้กับตอนะคะ ที่ยังมีรากปกคลุมไว้อยู่นะคะ ก็ มีสิทธิ์ที่จะได้มากกว่าที่2หน่อนะคะ ตัวนี้ให้พิเศษ590บาทนะคะ ได้ไป2หน่อนะคะ ส่วนตัวนี้กระถาง8นิ้วนะคะ อันนี้ก็ให้ราคาพิเศษเช่นเดียวกัน ตัวนี้ให้ที่690บาทนะคะ เปิดฮาร์ปมาเลยนะคะ กับใบใหม่นะคะ เปิดฮาร์ปมาสวยเลย ลายนะคะ ก็ยังคงดีนะคะ สียิ่งถ้า เจออากาศเย็นๆนะคะ สียิ่งสวยนะคะ สียิ่งสวย8นิ้วค่ะ พิเศษ690เปิดฮาร์ปนะคะ อันนี้รอสีเข้า ส่วนต้นนี้กระถางนี้12นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นไม้หน่อติดต่อ อันนี้มีอยู่ที่2หน่อนะคะ1หน่อค่ะ อันนี้หน่อที่1นะคะ หน่อที่1ใบใหม่มานะคะ ใบใหม่มาสวย แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นหน่อที่2นะคะ หน่อที่2หน่อที่2เนี่ย สีดีค่ะ สีดี อันนั้นอยู่ในร่มนะคะ อยู่ในร่ม เดี๋ยวเอาออกแสงบ้าง นี่เอาออกแสงนะคะ สีก็ยังสวยอยู่เลยตัวนี้ได้ไป2หน่อนะคะ2หน่อ เป็นไม้หน่อติดตอเหมือนกัน ข้อดีของไม้หน่อติดตอก็คือ ลูกค้าอาจจะได้มากกว่าจำนวนหน่อที่ติดไปตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะแทง เขาจะมีตาหน่ออยู่นะคะ เดี๋ยวเขาจะแทงหน่อใหม่เพิ่มขึ้นมาให้เราอีกนะคะ ตัวนี้ให้ที่ 2,500 ส่งฟรีนะคะ 2,500 ส่งฟรี ใครสนใจนะคะ แบบไหนนะคะ สามารถแคปส่งให้นุชทางไลน์ได้เลยนะคะ หรือจะโทรหานุชนะคะ 0644787995 ค่ะ ถ้าแคปให้ทางไลน์นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็วนะคะ สำหรับ EP นี้ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ